สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักหรือ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมรถพญาผึ้งนะครับ วันนี้เราจะไปตั้งแคมป์กลางป่านะครับทุกคนแล้วก็เราก็ไม่ได้มาแค่คนเดียวนะครับตอนนี้เราอยู่กัน3คนแล้วก็มีพี่ยุง
อายุ
อายุสวัสดีครับ
อายุงนะครับ นี่ครับผม
จากช่องอะไรอายุ
ช่องโอเคโอเคนะครับ
ครับผมจากอายุงจากช่องโอเคโอเคนะครับทุกคนก็เข้าไปร่วมกดหรือว่าเข้าไปชมคลิปเขาได้นะครับก็อย่าลืมติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อายุงด้วยนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเพื่อนเด่นนะครับ
ใช่ ครับ
สวัสดีครับจากช่องคนแบกเป้นะครับก็วันนี้ มีโอกาสดีมากเลยนะครับที่ผมได้เดินร่วมทางมากับช่องพญาผึ้งนะครับตอนนี้ฝนเนี่ยตกหนักมากแล้วนะเดี๋ยวเราต้องรีบเดินทางกันแล้วนะครับ
โอเคครับตอนนี้ฝนก็ได้ตกลงมานะครับทุกคนเราก็คิดว่าเราน่าจะต้องเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้นนะครับเพื่อที่จะหาที่แคมป์นะครับทุกคนโอเคครับทุกคนถ้างั้นก็เดินทางกันต่อได้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ฝนก็ได้เทลงมาหาเราตลอดเลยนะครับดีนะครับทุกคนที่ว่าผมได้ เอาเสื้อกันฝนมาคลุม เป้ของเรานะครับทุกคน นี่นะครับ มีอาจารย์เด่นอยู่ข้างหลังเรานะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้อายุงก็ได้เดินล่วงหน้าไปนู่นแล้วนะครับทุกคน อยู่ทางนู้นนะครับ ฝนได้ตกลงมาแรงมากนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน เราจะเดินทางกันต่อนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่ว่าเราจะพักกันแล้วนะครับตรงนี้นะครับทุกคน บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ตรงนี้จะเป็น ป่าไผ่ที่แบบว่า เคยโดนไฟไหม้มาก่อนนะครับทุกคน เราก็จะเลือกที่ตั้งแคมป์ตรงนี้นะครับเพราะว่า ถ้าเราหาไปบ่อยๆมันอาจจะเย็นแล้วก็ อาจจะหาที่ไม่ได้นะครับทุกคนดูนะครับผมจะให้ดูรอบๆนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน เป็นป่าไผ่ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวผมต้อง ขอตัวจัดเตรียมข้าวของหรือว่าตั้งแคมป์กันก่อนนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้แบ่งหน้าที่กันเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนเด่นเขาก็จะ รับหน้าที่ก่อไฟก่อนนะครับ ก่อไฟไล่ยุงนะครับ แล้วก็ มีอายุงก็เริ่มไป เดี๋ยวกล้องเป็นไร ไม่ชัด โอเคครับ อายุงก็ได้ไปตัดไผ่ที่จะทำแคมป์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไป ช่วยอายุงตัดไผ่นะครับ แล้วก็เราจะมาทำแคมป์กันในคืนนี้นะครับ แล้วก็ จะหาที่ ทำไปเรื่อยๆนะครับ เราจะออกแบบไปเรื่อยๆโอเคครับทุกคนถ้างั้นเราจะไปชมกันเลยครับ
ไม่ทันเลย
เดี๋ยวพระจะทำดีๆนะ เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่ย่อมดีๆนะ ก็ใส่สีแล้วก็ย่อมดีๆ เพราะว่าไอ้
ถ้าเรา ก็ใส่เข้ามา
แล้วพระได้ย่อมดีๆนะพี่เด็กดูไว้นะเจ๊
เอาอีกช็อตนึง เนี่ย ช็อตใหม่ดีด้วย
นะ
ช็อตใหม่มันดีกว่าด้วย เนี่ย มันจะได้สองลาย
โอเคนะ เป็นหนึ่ง สอง สาม
ก็แม่ขะมาละ ก็แม่พะโค เฮ้อ ชื่อ นกลอกเตวถอดเนี่ย
เตวเป็นเนี่ยเนาะ
เออ
นะดูนี่อะไร
เออ โอ้ย เสื้อตัวปลอกเปียกหมดเลย
เปียกหมดเลยเหรอ
เอาเลยไปไหม
ယတအိၣ်ဒံးတကိးတဝဲဒၣ်
အီၣ်ညါရ့တဘၣ်လၢထံဖီမံၤ
ဝဲ အီၣ်ညါရ့တယုၢ်
โอ้ จบแล้ว อ่ะ พูดอย่างนี้จบเลย ธุรกิจก็คือธุรกิจ นี่ก็ได้แบบนี้ได้นี่จบแล้ว
ไม่ได้โยนไอ้นี่มาให้ผมเลย
งาน ไม่มีตังค์สักบาท
อย่าพูด อย่าใช้คำว่าไม่มีตังค์
คนมันไม่มีมันก็ต้องบอกว่าไม่มี ถ้าคนมันมีอะ เราก็บอกว่ามีได้
เยอะๆ ก็ได้
ใครๆ ก็เห็นว่าอย่างนั้นแหละ ว่าตังค์เยอะ ใครก็ไม่รู้หรอก ความทุกข์ยากมันเป็นยังไงเนี่ย
ผมมีตังค์เยอะแยะ
ทำอะไรก็เจ๊ง ทำอะไรก็เจ๊ง
ผมไม่รวย ผมไม่ค่อยรวยอะ ผมให้แล้วผมไม่อยากจะอยู่มากเท่าไหร่
ก็ได้มีไหม
ในกระบุงที่
มีอันนี้ไหม
เดี๋ยวไม่มีละ
ไม่มีแล้วเหรอ
ถ้าวันใดวันหนึ่งผมมีเกาะของตัวเองอ่ะก็ได้ทำไง
มาตั้งกล้อง
อ่ะ ถ้าผมมีเกาะตัวเองนี่มันจะดีมากเลยนะ สบายอยู่
สมุนไพรมาก็ชี้กินผักไข่ไปชี้ อาวัตเส
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำที่พักของเราจนจะเสร็จแล้วนะครับ แต่มันยังเหลือ หลังคา หรือว่า ไอ้ที่ว่าเราจะ กันฝนกันแดดเรานะครับมันยังไม่เสร็จนะครับทุกคนเนื่องด้วยว่าเวลาของเราไม่พอนะครับเราก็อาจจะมาต่อเติมวันหลังหรือว่า เที่ยวหน้านะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับเพราะว่าเราก็น่าจะหุงข้าวประกอบอาหารแล้วก็ไปหาตักน้ำมาใช้ในยามค่ำคืนนี้นะครับทุกคน โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูแหล่งน้ำกันเลยนะครับว่าแหล่งน้ำแถวนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับโอเคครับผม
ปัญหามันอยู่ที่ว่า
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็จะประกอบอาหารนะครับ ผมจะรับหน้าที่ หุงข้าว แล้วเราจะไปตักน้ำนะครับ ผมจะไปกับอายุงนะครับ เราจะไปดูน้ำแล้วก็ไปตักน้ำมานะครับทุกคน แล้วก็เด่นเขาก็จะทำกับข้าวรอนะครับเพราะว่า เราจะต้องเดินลงไปตักน้ำข้างล่างนะครับอีกไกลไหม
หน่อยเดียวเดินไปไม่ไกลเท่าไหร่
หน่อยเดียวนะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โอเคครับทุกคน เราสามคนก็ได้เก็บสัมภาระแล้วนะครับเพราะว่าวันเนี้ย มีสมาชิกของเราท่านหนึ่งนะครับว่า เขาไม่ค่อยสบายนะครับเราจะเอ่ยชื่อดีไหมนะ
ครับก็ รู้สึกว่าเป็นหวัดแล้วก็ปวดหัวนะครับยาก็ไม่ได้เอามานะครับก็เลยคิดว่าเราจะเดินทางกลับบ้านนะครับดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าไข้ขึ้นในเวลากลางคืนเนี่ยถ้าไม่มียุงไม่มียาพวกนี้มันจะลำบากนะครับ
เรา
แล้วก็
ใช่ครับเราต้องรีบออกจากป่าก่อนที่จะมืดนะครับเพราะว่าเริ่มจะตัวร้อนแล้วก็ไม่ค่อยสบายนะครับเราก็สามคนเราต้องมาด้วยกันสามคนเราก็ต้องพากัน
จากว่า ใช่ครับ
กลับไปส่งด้วยกันนะครับ
ใช่
เพราะว่าเราจะไม่ทิ้งกันนะครับ ทุกคน
ใช่เพราะว่าอีกอย่างมันก็โดนแดดโดนฝนด้วยครับระหว่างเดินทางเนาะ
ใช่ครับ
ก็เลยทำให้ไม่สบาย
ตอนเรามาเนี่ยฝนตกหนักมากๆนะครับ
ใช่
แล้วก็ผมก็ต้องขอฝากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่อง
อายุงนะครับ จากช่องโอเคโอเคนะครับ
ครับ
นี่นะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์
ครับ
หรือว่ากดเข้าไปติดตามอายุงด้วยนะครับ จากช่องโอเคโอเค โอเคครับทุกคน ถ้างั้นพวกผม3คนก็ต้องขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับ
บ๊าย
สวัสดี
สวัสดีคร
บายคร
ครับบ๊า
ั
ับ
ยบายครับ
บสวัสดีครับ